อ่ะสวัสดีครับผม เบิ่งครับ มื้อนี้เป็นตอน เช้าๆวันที่สิบสามครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อดอกครับ ว่าสถานะบรรยากาศเป็นจั่งใด ภาคอีสานเราเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับพี่น้อง เจ็ดโมงเช้าครับ ว่าแม่นภาคเหนือพู้นแหล้วครับว่าแม่นเทิงดอยที่เขาเคยเห็นที่เพิ่นถ่ายมาครับ อันนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งนาใกล้ๆบ้านครับผมผมสิถ่ายเบิ่งครับนี่ ต้นไม้แทบจะเหลียวบ่เห็นเลยครับ ระยะร้อยเมตรนี่คือบ่เห็นเลยครับบ่เห็นเลยนี่ นี่ครับมืดตึ๊บไปหมดเลยครับห้าสิบเมตรนี่ก็แทบบ่เห็นกันแล้วครับไม่เห็นกันแล้วครับพี่น้อง นี่ครับนี่คือเจ็ดโมง เจ็ดโมงตรงเลยครับ ฝนก็บ่ได้ตกเลยครับ แต่ว่าบรรยากาศคือเป็นแบบนี้ครับ ผมเกิดได้ไงมาผมก็เคยเห็นครับ บ่ได้อยู่นั่นนะครับนี่อีสานใต้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านไทยนี่ครับ นี่ครับอยู่หน้าบ้านของยังนะ ยาวลงไทยทุ่งนาครับ หนึ่งครับหนึ่งหมอก อันนี้คือหมอกครับ เจ็ดโมงเช้า โอ้ ผมยางออกไปทุ่งน้อยหนึ่งครับ <coughs> อีสานใต้ครับ บุรีรัมย์ครับ รอยเชื่อมต่อกับโคราชกับขอนแก่นครับพี่น้อง เขตตะเข็บชายแดนครับบรรยากาศตอนเช้าๆวันที่สิบสามนะครับ นี่ครับ ขนาดเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ประมาณนี้ครับนี่ เออครับพี่น้องนี่ เบิ่งบรรยากาศครับ ถ่ายลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซิดอกครับ สิว่าโอ้ยส่ำนี้ก็ถ่ายเบิ่งเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้คือเจ็ดโมงเช้าครับ เคยเห็นแต่ภาคเหนือนะครับอันนี้ ภาคอีสานครับอันนี้ภาคอีสาน ภาคอีสานอีสานใต้ครับบ่มีภูมีเขาครับเป็นพื้นที่ราบครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวไปนี่ครับแทบบ่เห็นหยังครับ ประมาณเจ็ดสิบเมตรร้อยเมตรนี่ยังบ่ทันได้เห็นหยังเลยครับต้นไม้ยังบ่ทันเห็นครับนี่มืดไปเบิดครับ อืมใกล้ๆผมยังบ่ชัดเจนครับ เอาครับคลิปนี้เป็นคลิปให้เบิ่งบรรยากาศให้นำกันครับ นี่เดี๋ยวออกไปทุ่งครับบ่เห็นหยังครับเดี๋ยวนี้ ระยะร้อยเมตรบ่เห็นหยังครับ บ่ได้แม่นภาคเหนือครับอันนี้คือภาคอีสานครับผม ครับบ่เห็นหยังครับเอา คลิปนี้สั้นๆฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ